หายมาปุ๊บมองกลวยยางสีน้ำเงินก่อนปล่อยไหม พอล้อหน้าปุ๊บมองอีกตัวหนึ่งเร่งออกได้เลย นะครับ พอหน้ามองเร่งออกได้เลยนะ ปุ๊บปล่อยไหลมองปุ๊บ เร่งออกโอเคไหมเข้าเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ตีวงออก นะครับ ลองตีเข้ามาแบบชิดๆหน่อยดิ ถ้าเรามาชิดๆตรงปุ๊บเรามาเลี้ยวถ้าเรามาเลี้ยวตรงนี้เห็นไหม มันก็จะมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะถอดใจแล้วก็ยกคันเร่งรถแล้วก็ตั้งแล้วก็แหกโค้งไปในที่สุด นะครับเวลาเราขี่เนี่ย ในขี่บนถนนก็ตามเลยครับเวลาเราขี่นะให้อยู่ในโค้งเฮ้ยเริ่มบานเริ่มบานพอเริ่มบานเสร็จปุ๊บเราจะไม่มีทางอะไรครับเราจะตั้งรถขึ้นมานะครับแล้วก็เบรกมันก็จะแหกโค้งในที่สุด นะครับที่เขาบอกแหกโค้งแหกโค้งนี่ไปลงแหกโค้งมาอีกแล้วแหกโค้งมามันเกิดจากสาเหตุนี้ครับฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเข้าโค้งนะครับปุ๊บมาเนี่ย นั่นแหละโค้งซ้ายชิดขวาขวาชิดซ้ายเนี่ยแหละครับมาถึงปุ๊บ ตอนก่อนจะออกนะครับให้ชิดฝั่งนี้มากที่สุดนะรอบให้ถูกต้องครับ ดูนะฮะ เบรกปล่อยไหลมองเร่งนะ เบรกตรงนู้นปล่อยไหลตรงนี้นะครับมองตรงนี้เร่งออก เบรกปล่อยไหลมองเร่งนะ เบรกก่อนปล่อยไหล
ตอนแรกกะว่าจะสอน
เห็นไหมฮะ
ทฤษฎีเชิงปฏิบัติ แต่ดูท่าทางแล้วถ้าสอนปุ๊บเนี่ยสายตาไม่ได้อยู่ที่ผมหรอก
มากเท่าไหร่ยิ่งดีเลี้ยวมาเนี่ยปุ๊บ
โน่น ทุกทางอยู่ที่มอง